เจ้าสิมาย่านนี่ยังตอนนี้ อุ้ย ก็มาช่วยค่อยหน่อยนี่ เอาสองคนนี่มันกำลังทำความสะอาดอยู่นี่ อุ้ย ลงเฟซนะมีแต่เจ้าทั้งนั้นเลย ในเฟซน่ะนะ เจ้าจะไปกลัวอะไร แม่นบ่พี่น้อง เออ มีแต่ยายบี คุณอะ มาอยู่กับพ่อบอยแม่แอนแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เออ ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าจะไม่ได้ลง เจ้าลงอยู่แล้ว เจ้าก็สวยขนาดนั้น เจ้าจะไปกลัวอะไรน่ะ เห็นไหม เออ ยายบีสวยไหมลูก ยายบีสวย <laughs> น้องเพชรว่ะ เออ ยายบีสวยไหมลูก พี่พลอย เออ สวย โอ๊ย โอ๊ย ยายบี
นะคะ
ช่วยหน่อยดิ ยายบี
ต้องการให้แม่บ้านทำความสะอาดตรงไหนเพิ่มเติมตามได้เลยค่ะคุณแม่
จ้า
บ๊ายบาย
หนูจะแกะทำไม หนูจะแกะทำไม ไม่ต้องมาแกะ
มันสิหัวสักไหมเนี่ย
เออ
บ๊ายบาย
ยาย ยาย ยาย
อยู่ในห้องน้ำไหมคะ
ตาอยู่ในห้องน้ำบอก บอ อยู่ อยู่ เออ เคาะบาง